สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หก ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ปิดเทอมนานเลยไม่รู้ว่าเด็กๆเนี่ยได้ทำศิลปะได้ลองวาดรูปอะไรกันบ้างหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูปุ้ยจากโรงเรียนวัดราชนัดดานะคะ วันนี้คุณครูจะมาทำการสอนนักเรียนนะคะ ในรายวิชาทัศนศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรื่องสีคู่ตรงข้าม หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า complementary color นะคะ ซึ่งเรื่องสีคู่ตรงข้ามเนี่ยเป็นเรื่องที่ นักเรียนยังไม่เคยเรียนมาก่อน ยังไม่รู้จักนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาทำความรู้จักกับสีคู่ตรงข้ามกันนะคะ แล้วก็อาจจะนำไปทำให้เกิดประโยชน์ในอนาคตของนักเรียนได้ด้วยนะคะนำไปใช้ได้นะคะ ไม่ยากเลย โดยสีคู่ตรงข้ามนะคะ ก็คือสีที่มันอยู่ตรงข้ามกันในวงจรสีนะคะ แต่ว่านะคะนักเรียนเนี่ยยังจำวงจรสีกันได้อยู่หรือเปล่านะคะ วงจรสีเนี่ยจริงๆเคยเรียนมาแล้วด้วยนะคะ แต่นักเรียนอาจจะลืม ดังนั้นเดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนให้ก่อนละกันนะคะ ค่ะ วงจรสีก็คือสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่ๆนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่มีแม่สีนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดสามสีด้วยกัน จำได้ไหมเอ่ย แล้วก็ผสมผสมกันไปเรื่อยๆนะคะ เกิดสีใหม่ขึ้นมา จนเมื่อครบทั้งวงจรเนี่ย ก็จะได้สีมาทั้งหมด สิบสอง สีด้วยกันนะคะ ซึ่งแบ่งสีออกเป็นสามขั้นนะคะ ในวงจรสี เรามาเริ่ม สีขั้นที่หนึ่งกันดีกว่านะคะ สีขั้นที่หนึ่งนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรเอ่ย แม่สีนั่นเองค่ะ มีสามสีนะคะ มีสีอะไรบ้างคะ สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ดูจากในภาพเลยนะคะ ซึ่งสาเหตุที่เรียกว่าแม่สีนั้นเนื่องมาจากว่าไม่สามารถมีสีอะไรก็ตามที่มาผสมกันแล้วเนี่ยได้สีเหลือง ถูกไหมคะ ไม่มีสีอะไรก็ตามผสมกันแล้วได้สีแดง แล้วก็ไม่มีสีอะไรผสมกันแล้วได้สีน้ำเงิน ดังนั้นสมมติว่าคุณครูเนี่ยให้สีนักเรียนไปสามสีนะคะ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วนักเรียนเกิดทำสีแดงเนี่ยหมดใช้จนหมดแล้ว นักเรียนจะผสมสีแดงขึ้นมาเองได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ นักเรียนก็ต้องมาเติมสีนั่นเองนะคะ เราไม่สามารถทำสีสามสีนี้ขึ้นมาได้ เราจึงเรียกมันว่าแม่สีหรือสีขั้นที่หนึ่งค่ะ ส่วนสีขั้นที่สองนะคะ เกิดจากอะไร สีขั้นที่สองก็เกิดจากการนำแม่สีสองสีนะคะมารวมกันนะคะ ในปริมาณที่เท่าๆกัน เช่นนะคะ เอาสีเหลืองผสมกับสีแดงก็จะได้สีอะไรคะ นั่นแหละสีส้ม เอาสีแดงผสมกับสีน้ำเงินได้สีอะไรเอ่ย อันนี้ยากหน่อยสีม่วงเก่งมากนะคะ และสุดท้ายเอาสีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองจะได้สี เขียวตอบถูกหมดเลยแน่นอนอันนี้ง่ายนะคะ ดังนั้น สีขั้นที่สองเนี่ยก็จะมีสามสีด้วยกันเนาะ ก็จะมีสีเขียว สีส้ม แล้วก็สีม่วงนะคะ ไหนลองทวนสีสีเขียวเนี่ยเกิดจากสีอะไรผสมกันนะคะ เหลืองผสมน้ำเงินอ่าสีส้มล่ะเกิดจากสี เหลืองผสมสีแดงและสุดท้ายสีม่วงเกิดจากสีน้ำเงินผสมสีแดงนะคะได้กันหรือเปล่าจำได้ไหม แล้วสีขั้นที่สามล่ะอ่าทำยังไงสีขั้นที่สามเนี่ยก็เกิดจากการผสมสีระหว่างสีขั้นที่หนึ่งกับสีขั้นที่สองมาผสมกันจับคู่กันเช่นเอาเหลืองซึ่งเป็นสีขั้นที่หนึ่งนะคะมาผสมกับสีเขียวซึ่งเป็นสีขั้นที่สองแน่นอนเหลืองผสมเขียวก็ต้องได้สีอะไรคะก็ได้สีเหลืองอมเขียวถูกไหมหรือเขียวอมเหลืองก็ได้หรือที่เราเรียกว่าเขียวอ่อนก็ได้นะคะหรือว่าเอาสี สีอะไรดีสีขั้นที่หนึ่งสีแดงละกันผสมกับสีส้ม ซึ่งเป็นสีขั้นที่สองก็จะได้ออกมาเป็นสีขั้นที่สามก็คือสีแดงอมส้มหรือส้มอมแดงหรือว่าส้มเข้มแดงอ่อนอะไรก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะคะเนี่ยก็จะเกิดสีใหม่ขึ้นมาทั้งหมดหกสีด้วยกันนะคะหกสีด้วยกันแล้วพอเราเอามาเรียงรวมกันปุ๊บนะอย่างภาพบนเนี่ยนะคะพอเราเอามาเรียงรวมกันเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นวงจรสีนั่นเองนะคะซึ่งจะมีสีทั้งหมดสิบสองสีนะซึ่งประกอบไปด้วยสีขั้นที่หนึ่งเห็นไหมขั้นที่สองแล้วก็สีขั้นที่สามนะคะไปวางเรียงรวมตัวกันอยู่นะคะทีนี้เรารู้จักวงจรสีกันแล้วอย่างในภาพนี้ก็จะเป็นวงจรสีเหมือนกันนะคะและนักเรียนลองมองดูสิคะว่าสีที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยนักเรียนเห็นไหมเอ่ยสีที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะเราดูจากเส้นก็ได้ที่ลากเอาไว้นักเรียนลองลากเส้นดูหรือดูในภาพนะคะเช่นสีเหลืองนะคะสีเหลืองตรงข้ามกับสีม่วงเห็นไหมเอ่ยนั่นแหละสีเหลืองตรงข้ามกับสีม่วงนะคะหรือว่านักเรียนลองดูสีสีเขียวก็ได้สีเขียวเห็นไหมคะสีเขียวปกติเนี่ยตรงข้ามกับสีแดง แล้วก็สีน้ำเงินจะตรงข้ามกับสีส้มเป็นต้นนะคะนักเรียนลองดูตามเส้นที่มันอยู่ตรงข้ามกันดังนั้นสีที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยก็แน่นอนก็เรียกว่าสีคู่ตรงข้ามนั่นเองนะคะง่ายๆสีคู่ตรงข้ามก็คือสีที่มันอยู่ตรงข้ามกันในวงจรสีนะคะนักเรียนลองดูสังเกตดูนะคะว่ามีสีที่อยู่ตรงข้ามกันในวงจรสีเนี่ยทั้งหมดกี่คู่อ่าลองนับดูสิคะว่ามีสีที่อยู่ตรงข้ามกันทั้งหมดกี่คู่เอ่ย ได้ยังเอ่ยมีทั้งหมดหกคู่นะคะมีทั้งหมดหกคู่นั่นเองแต่ที่เราจะมาเรียนกันนะคะเราคุณครูขอเน้นนะคะไปที่สามคู่พอนะคะคือคู่ที่มันอยู่ตรงข้ามกับแม่สีในวงจรสีนะคะมีอะไรบ้างจำแม่สีได้ใช่ไหมคะอ่านักเรียนลองดูนะคะแม่สีสีแรกเนาะสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินจะตรงข้ามกับสีอะไรคะสีส้มนะคะจากภาพจะเห็นชัดเลยสีน้ำเงินตรงข้ามกับสีส้ม แม่สีที่สอง สีแดงนะคะ สีแดงตรงข้ามกับสีเขียวนะคะ และสุดท้ายแม่สีสีเหลืองนะคะ ตรงข้ามกับสีม่วง หากนักเรียนรู้ทั้งสามคู่นี้แล้วนะคะ ขอบอกเลยว่าอีกสามคู่ที่เหลือเนี่ยก็ไม่ยากนะคะ ถ้านักเรียนสามารถจำได้ว่าสีที่อยู่ตรงข้ามกับแม่สีเนี่ยคือสีอะไร นักเรียนก็จะรู้อีกสามคู่ที่เหลือ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าครูถามว่าสีเหลืองอมส้มนะ เหลืองอมส้มเนี่ยจะตรงข้ามกับสีอะไรในวงจรสี สีเหลืองอมส้ม นักเรียนก็ดูจะจำสีว่าสีเหลืองเนี่ยมันตรงข้ามกับสีม่วงถูกไหม ส่วนสีส้มตรงข้ามกับสีน้ำเงิน ดังนั้นสีเหลืองอมส้มแน่นอนว่าต้องตรงข้ามกับสี ม่วงผสมสีเอ่อเอ่อม่วงอมน้ำเงินนั่นเองนะคะนะเหลืองอมส้มก็ตรงข้ามกับสีม่วงอมน้ำเงินหรือน้ำเงินอมม่วงก็ได้นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ครูขอเน้นไปที่สีที่ตรงข้ามกับแม่สีก่อนหลักๆละกันนะคะ น้ำเงิน ส้ม แดงเขียว เหลืองม่วงเนี่ยสามคู่นี้นักเรียนก็เป็นประโยชน์แล้วใช้ได้แล้วนะคะ ถ้านักเรียนรู้แล้วนะคะว่าสีที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยนะคะ แต่นักเรียนรู้ไหมคะว่าเราเนี่ยเรียนเรื่องนี้กันไปทำไม เออ เราเรียนเรื่องสีตรงข้ามกันไปทำไม นักเรียนว่ามันมีประโยชน์ไหมคะอืมมันมีประโยชน์ไหมการทำไมเราต้องรู้ด้วยว่าสีไหนตรงข้ามกันนะมีประโยชน์หรือเปล่า ขอบอกเลยว่ามีสิคะนักเรียนมีประโยชน์นะคะ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงนะคะ เพราะว่าสีคู่ตรงข้ามเนี่ยนะคะ อย่างที่คุณครูใช้ในสไลด์เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าครูใช้ตัวอักษรสีเขียวกับสีแดง ซึ่งเป็นสีตรงข้ามกัน แน่นอนว่าการที่เรานำหลักการของสีคู่ตรงข้ามมาใช้เนี่ยมันจะทำให้งานของเราเนี่ยนะคะเกิดความโดดเด่นแล้วก็กระตุ้นอารมณ์ของผู้ดูได้เยอะเลย เนื่องจากว่ามันเป็นสีที่มันตัดกันนั่นเองนะคะ เขียวแดงเนี่ยมันจะตัดกันนักเรียนนึกถึงวันคริสต์มาสใช่ไหมนะซานตาคลอสอะไรเนี่ยชุดนะคะ เขียวแดงเนี่ยเราจะเห็นบ่อยมากเลยนะคะนะจะตัดกันแล้วดูแล้วมันโดดเด่นนะคะ แต่นักเรียนจะต้องนำไปใช้ให้ถูกด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่านักเรียนเนี่ย สมมติใส่เสื้อสีแดงใช่ไหมใส่กระโปรงสีเขียวมันก็จะดูแบบอืมเด่นไหมคะดูเด่นเนาะแต่ว่าถ้าสมมติเราเอาไปทำงานศิลปะเนี่ยนะคะนักเรียนต้องรู้จักวิธีการในการเลือกใช้สีคู่ตรงข้ามนิดนึงว่าเราจะใช้ยังไงเรามีหลักในการใช้ยังไงถึงจะใช้แล้วมันไม่ไม่โดดเกินไม่แบบเด่นเกินแต่ให้มันแบบพอดีพอดีนะคะข้อแรกเลยนะคะข้อแรกก็คือให้เลือกใช้สีแรกเนี่ยในปริมาณที่มากกว่าอีกสีหนึ่งที่ตรงข้ามกัน เช่น สีแรกสมมตินักเรียนใช้สีเหลืองนะคะ สีเหลือง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นนักเรียนก็ควรจะใช้สีม่วงสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอ เพื่อให้มันดูแล้ว อืม นะ ไม่โดดเด่นมากนะคะ แต่ดูแล้วมันก็ยังเด่นอยู่ แต่มันดูแล้วมันไม่ขัดกันอย่างรุนแรงจนเกินไปนะคะ หรือว่าสมมติคุณครูใส่ชุดเป็นเดรสอย่างเงี้ยนะคะ สีเขียวมาอย่างเงี้ยนะคะ เขียวทั้งตัวเลยนะคะ แต่ว่าครูต้องการเพิ่ม ความโดดเด่นครูจะทำยังไงดีให้คุณครูเด่นขึ้นครูก็อาจจะสวมหมวกสีแดงถือกระเป๋าสีแดงรองเท้าสีแดงอย่างนี้ก็ได้นะคะก็เป็น prop ก็ทำให้เดินไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะดูโดดเด่นสะดุดตามากเลยนะคะนักเรียนก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะอันนี้คือข้อแรกนะคะใช้สีหนึ่งนะคะให้มากกว่าอีกหนึ่งสีอย่างตัวอย่างนะคะเห็นไหมอย่างในภาพนะคะภาพฟรีดาเนี่ยรู้จักไหมเอ่ยศิลปินชื่อดังนะคะผู้หญิงคนนี้นะก็จะใช้สีม่วงนะคะในปริมาณที่มากกว่าส่วนสีเหลืองเนี่ยเนาะก็ในปริมาณที่มันน้อยกว่าดูแล้วภาพก็จะแบบโดดเด่นมากเลยนะคะนักเรียนสามารถนำไปใช้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้นะคะหรือว่าข้อที่สองนะคะข้อที่สองในการใช้สีคู่ตรงข้ามนักเรียนอาจจะผสมสีกลางๆเข้าไปนะคะสีกลางๆก็คือสีอะไรบ้างล่ะสีกลางก็มีพวกสีขาวเทาดำเหล่านี้นะคะผสมเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อลดความรุนแรงของสีมันจะได้ไม่ดูตัดกันจนมากเกินไปนะคะทำให้มันดูเบาๆซอฟต์ๆนะคะขึ้นอย่างเช่นในภาพเนี่ยแดงเขียวใช่ไหมคะถ้าเราใช้แดงสดตัดกับเขียวสดเกินไปมันก็จะดูแบบ รุนแรงมากเลยก็อาจจะใส่สีขาวลงไปเห็นไหมคะมันก็จะแบบเออดูแล้วมันสบายตามากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ลองนำไปปรับใช้ดูข้อสุดท้ายนะคะข้อข้อที่สามนะคะหลักในการใช้นะคะวิธีการใช้ก็อาจจะผสมสีคู่ตรงข้ามลงไปเพื่อลดทอนความเข้มข้นของกันและกันนะคะนักเรียนหากเราลองเอาสมมติสีเหลืองใช่ไหมคะกับสีม่วงเรารู้แล้วว่ามันตรงข้ามกันถ้านักเรียนระบายไปทับกันเนี่ยนะคะหรือไปชนกันขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดเป็นสีเทาออกเทาๆดำๆเน่าๆประมาณนี้นะคะดังนั้นเวลานักเรียนผสมสีเนี่ยแล้วผสมมั่วๆสังเกตไหมเราจะในจานสีของเราเนี่ยในหลุมสีเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาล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 เทาๆเทาๆทั้งนั้นเลยนะคะดังนั้นแล้ว ต้องผสมสีให้เป็นนะคะนะแล้วก็อย่าลืมว่าสีคู่ตรงข้ามนะคะหากนักเรียนจะนำมาใช้เนี่ยข้อที่สามคืออาจจะผสมสีที่มันตรงข้ามกันลงไปอีกสีหนึ่งก็ได้นะคะมันจะได้ออกแบบเทาๆหน่อยนะคะมันจะได้ดูแล้วไม่โดดเด่นมันไม่เด่นชัดขัดกันแรงไปนะคะอย่างในภาพนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้นี่ก็เป็นหลักการของแสงและเงาด้วยนะคะแต่นักเรียนอย่างอื่นอย่างใดนะคะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะในสามข้อเอาเป็นว่าง่ายๆเลยวิธีการใช้สีคู่ตรงข้ามนะคะเอาเป็นแค่ว่านักเรียนเลือกใช้สีหนึ่งให้มากกว่าสีที่ตรงข้าม กันก็แค่นั้นเองนะคะอย่าไปใช้สีคู่ตรงข้ามกันในปริมาณเท่าๆกันแค่นั้นนะคะก็จะได้แล้วนะคะอ่ะแล้วทีนี้ลองมาดูซินะคะว่าเราเนี่ยจะสามารถนำหลักการเรื่องสีคู่ตรงข้ามไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างนะคะได้หลายอย่างเลยอันที่จริงนะคะประโยชน์ของมันอย่างเช่นการเลือกเครื่องแต่งกายนะคะการเลือกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็ได้วันไหนวันนี้เราอยากจะไปงานวันนี้เราอยากจะเด่นหรือเรียนโตขึ้นอย่างเงี้ยเป็นออกออกแบบแฟชั่นอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนก็สามารถที่จะนำไปหลักการตรงนี้ไปใช้ได้นะคะหรือการจัดตกแต่งห้องห้องนอน ห้องรับประทานอาหารห้องรับแขกอะไรก็ได้นะคะ ของที่บ้านก็ได้นักเรียนอยากตกแต่งห้องให้มันดูแล้วแบบมันดูเด่นนะคะ นักเรียนก็นำหลักการของสีคู่ตรงข้ามเนี่ยไปใช้ได้ หรือการถ่ายภาพนะคะ อยากจะถ่ายภาพให้มันดูเก๋ๆนะคะ เท่ๆอย่างเงี้ยนักเรียนนำไปใช้ได้ รวมทั้งการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ เมื่อโตขึ้นถุงกระเป๋าสุขภาพอะไรก็ตามนะคะ อย่างอย่างชุดครูเงี้ยสมมติเป็นลายจุดใช่ไหมคะครูอาจจะเป็นพื้นเนี่ยสีเขียวถูกไหมครูอาจจะเป็นจุดสีอะไรนักเรียนที่จะตรงข้ามกันคะ จุดสีแดงก็ได้เออชุดครูก็จะแบบอืมเด่นมากเลยนะคะ ก็เป็นการนำหลักการสีคู่ตรงข้ามมาใช้ได้ไม่ยากนะคะ เราลองมาดูภาพนะคะ ดูว่าเป็นไอเดียนะคะ ในการตกแต่งในการแต่งตัวของเราเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคู่สีน้ำเงินส้มนะคะ น้ำเงินน้ำเงินส้ม อันนี้เป็นเขียวแดงนะคะ เขียวแดง หรือเหลืองม่วงนะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าอืมแต่ละชุดเนี่ยดูแล้วแบบแฟชั่นมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนักเรียนเนี่ยโตขึ้นหรือว่าปัจจุบันก็ได้ อยากจะนำไปลองดัดแปลงกับชุดของเรานะคะ ออกไปข้างนอกเนี่ยก็ลองได้เลยนะคะ หรือว่านะคะจะเป็นในเรื่องของการถ่ายภาพเห็นไหมคะ ถ้าเรียนโอ้อยากถ่ายภาพสวยอยากเป็น photographer อะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเรียนก็จัดวางตกแต่งเห็นไหมคะ อย่างในภาพเนี่ยดูแล้วโอ้โหชุดสีแดงในแบบทุ่งดอกไม้นะคะ ดอกไม้แบบแดงเขียวอย่างเงี้ยก็ดูดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ หรือว่าการจัดตกแต่งห้องนะ การจัดตกแต่งห้องก็ได้นะคะ มันก็เออทำให้น่าอยู่นะคะ หรือเอาไปปรับใช้เป็นอาชีพของเราก็ได้ออกแบบตกแต่งภายในนะคะต่างๆนะคะ อันนี้นักเรียนครูชอบมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะได้นำความรู้ในวันนี้เนี่ยในเรื่องของสีคู่ตรงข้ามนะคะ ไปปรับใช้นอกจากในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยเอาไปใช้ในการวาดภาพก็ได้นะคะ ไปวาดภาพของเราให้มันดูแบบเออเป็นภาพที่ดูเก๋ไก๋นะคะ ไม่แบบไม่เราไม่ใช้สีที่มันโทนเดียวๆกันใช่ไหมดูแล้วภาพมันก็จะเด่นขึ้นมา แต่อย่าลืมนะคะ หลักการก็คือว่าใช้สีคู่ตรงข้ามสีหนึ่งเนี่ยให้มันมากกว่าอีกหนึ่งสี และเดี๋ยวเรามาทวนกันซิสุดท้ายนะคะว่ายังจำได้อยู่หรือเปล่าว่า สีไหนตรงข้ามกับแม่สีบ้างอ่าไหนดูซิสีเหลืองผสมเอ่อสีเหลืองตรงข้ามกับสีอะไรนะคะ สีม่วงนะคะ สีน้ำเงินตรงข้ามกับสีส้ม และสุดท้ายสีแดงตรงข้ามกับสีเขียวนะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะได้นำความรู้เรื่องนี้นะคะ ไปสร้างเป็นงานทัศนศิลป์นะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมนะคะ เปิดเทอมลองมาดูซิว่าใครสร้างสรรค์ผลงานได้เจ๋งนะคะ ขนาดไหนนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปเพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวพบกันในบทเรียนออนไลน์เรื่องหน้านะคะ ดูซิว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ